สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou กันเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มหมัดอัพเวลพลังมังกรซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยมีมาก่อนผมสำหรับหมัดตัวนี้เพราะช่วงนั้นเนี่ยไปเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนั่นเองอ่าตอนนี้กลับมาอยู่เซิร์ฟไทยก็มาสุ่มเลยละกันไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมมาดูกันดีกว่าว่าผมจะมีสิทธิ์แบบว่าอัพหมัดฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดเสียงกันฟิง อุ้ยได้มาหนึ่ง สอง สามมันต้องใช้กี่อันแรกครับเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าอันเพื่อแลกนะผมหรือว่าอาจจะออกก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวลองสุ่มดูก่อนนะท่านผู้ชมโอเค สุ่มไปก่อนเมื่อกี้เรามี สองหมื่นสี่พัน นะผมเพชรเรานะครับมาดูกันว่าจะเหลือเท่าไหร่คิดว่าหมัดเนี่ยน่าจะคงไม่แพงมากหรอกนะผมผมว่ามันเออมันเริ่มแพงแล้ว ทำไมมันแพงวะ ไม่ออกเลยเหรอวะโอ้โห มาออกอันสุดท้ายนะครับผมมาออกเป็นชุดนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยมีเหมือนกันก็เปิดไปเลยละกันเอาชุดซ้ำมีแล้วดีกว่าโอเคอันนี้หมัดแล้วก็สามารถแลกได้แล้วนะครับแล้วก็กดแลกหมัดไปเลยละกันเด้อไปหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็กดสวมใส่ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่จะไม่ค่อยได้ใส่หมัดอยู่แล้วนะผมหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่ค่อยใส่หมัดเลยซึ่งผมเนี่ยผมไม่ชอบใส่ผมก็เลยไม่ใส่หมัดเลยนะท่านผู้ชมเอาล่ะตอนนี้ผมใส่หมัดทุกคนดูละแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะไปอัพเลเวลมันขึ้นเลเวลห้าแล้วผมจะเล่นแบบว่าเต็มหมัดทั้งเกมมาดูกันว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่าทุกคนนะครับผมต้องมาให้กำลังใจกันดูแล้วแหละต้องรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงอืมหมัดอัพหรอไปอ่านอัพเกรดอุ้ยมันใช้นั่นอัพไม่ได้ด้วยนะคือต้องได้แบบต้องได้ซื้อด้วยเหรอวะถามจริงโอเค ซื้อครับผมซื้อมาเดี๋ยวต้องไปซื้อขั้นเพิ่มไม่ซื้อแล้วกันเราแบบใช้คูปองไปเลยจบๆนะครับผมนี่อัพสดเขาเรียกว่าอัพสด ขี้เกียจคำนวณขี้เกียจแบบว่าแบบเติมทุงเติมถูกไม่เอาอัพสดไปเลย แพงช่างแม่ง ไปเลยอัพสดสองร้อยเหรอซื้อไปเลยครับอัพสดครับอัพสดครับ แมวโอเคแล้วก็ได้หมัดมาแล้วผมหมัดมังกรโมเดลใหม่นี่มีกรงโลโกเล็บด้วยเดี๋ยวเราจะใส่หมัดทั้งเกมกันวันนี้นะผมมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าก่อนไปรับชมเกมก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะไปรับชมเกมกันดีกว่าไป เอาละครับมาถึงก็เข้าเกมแล้วนะผู้ชมตอนนี้ผมก็เจอไอ้ตัวฮายาโตะหนึ่งตัวเอ้ยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนโอเค อุ้ยลืมลืมลืมเราจะไม่เก็บปืนเราจะเล่นแต่หมัดทั้งเกมนะผมลืมไป เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวพันยาก่อนพันยาก่อน โอ้โหต่อยไม่โดนคือเอาตรงๆผมไม่เคยเล่นหมัดมาก่อนสักครั้งเลยท่านผู้ชมในชีวิตแบบว่าเล่นหมัดทั้งเกมอะไรเงี้ยช่องนี้ไม่เคยทำคอนเทนต์นี้เลยนะครับ เห็ดเราพอแปลงร่างปะอุ้ยเห็ดเราไม่พอแปลงร่างด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยต่อยไม่โดนนะครับผมมันล่วงก่อนเมื่อกี้ท่านผู้ชมมันมาต่อยยากจังวะ หลบกันหลบกันหลบกันมีปืนยิงยงยิงยาไหม <coughs> นี่นี่นี่มาปืนยิงเห็ดให้เราหน่อยไหนวะปืนยิงยาโอเค เอาไปยิงเพื่อนเอาไปยิงเพื่อนเติมเลือดให้หน่อยเติมเห็ดให้หน่อยโอเคโอเคทุเรียนเติมเห็ดให้หน่อย จะมีเห็ดแล้วเราต้องเอาเห็ดตับรองไว้ก่อนท่านผู้ชมโอเคเรียบร้อยอุ้ยมีคนมา เดี๋ยวเราเอง เราจัดการมันเองเราจัดการมันเองเรียบร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยมีเหมือนจะมีคนมาอีกเปล่ามีไหมรอยเท้าขึ้นโอ้ยมีมาเดี๋ยวเราเองมันต้องเจอหมัดมังกรพังงาดหมัดมังกรพิฆาตมังกรพิฆาต เล่นหมัดทั้งเกมเล่นหมัดทั้งเกมครั้งแรกนะครับผมอุ้ยเท้าขึ้นอีกแล้ว เราต้องเล่นอยู่มุมแคบ เอ้ย ยังไงมาดิ มาดิไอหมาเอ้ยมันไปไหนมันไปไหนมันหนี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  อ้าวทางตันทางตันแปลงร่างหลบแล้วก็ต่อย ต่อยต่อยต่อยเรียบร้อย เฮ้ยแต่ว่าทุเรียนโดนนะบอกทุเรียนล่วงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวฮิวนุ่นก่อน อ่ะฮิวทุเรียนด้วยอ่ะฮิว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  นี่แหละก็สามารถเคลียร์เมืองพริกได้โดยการแค่ใช้หมัดเลยวะเนี่ยนี่มันเป็นแบบระดับหมัดมังกรนะท่านผู้ชมนี่ได้มาถึงห้าคิวหรือว่าห้าของวันนั่นเองเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวมาซื้อตาล่าสังหารดีกว่ามาเฮ้ยนี่เดี๋ยวซื้อหมวกดีกว่าซื้อหมวกกับซื้ออ่าเกาะไม่พอเดี๋ยวต้องซื้อกล่องซ่อมเกาะเยอะก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมผมกับทุเรียนก็คือแบบว่าเอาทางด้านของแอนดรูมานะเฮ้ยแต่ว่าผมไม่ได้ผลของแอนดรูเพราะผมไม่ได้ใส่แอนดรูมาว่ะลืมท่านผู้ชมมันต้องใส่แอนดรูด้วยกันมันจะสามารถบวกเกาะได้นะครับลืมไปเลยนะผม อ่าทุกคนมันมีคนอยู่ตรงโดนพอดีนะครับผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคนนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันสะกิดหัวผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ระวังนะทีม ยิงได้ก็ยิงยิงได้ก็ยิงโอเคดาวหนึ่ง มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง อุ้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวมันต้องเจอหมัดแล้วตัวนี้ ตั้งไอ้บอลมาอย่าให้มันหนีให้มันหนีไอ้มันหลอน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 ต่อยต่อยต่อย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันไม่ตายเอาดูมันไม่ตาย โอ้โห แม่งเอ้ยแล้วก็แบบเพื่อนดาวด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
มันจะหนีทั้งคู่เลยเหรอ อุ้ยเกือบผมตาย ถอยก่อนฮิวยาให้เราหน่อย เดี๋ยวต้องฮิวยาให้กันก่อนนะผม มันตัวละครศัตรูฝั่งนู้นก็วิ่งเร็วอ่ะทุกคนคือยุคสมัยนี้คือแบบทำคอนเทนต์นี่ยากมากเลย อุ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเออสวย คือคอนเทนต์แบบตรงนี้มันทำยากตรงที่ว่าแบบหลายๆตัวทุกวันเนี้ยแม่งวิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็ถึกด้วย เมื่อกี้ตัวตาล่าสังหารเรามันอยู่บนเขาฝั่งซ้ายมือนะครับอุ้ยบ้านมีคนมาบ้านนี้สองตัว บ้านไม้สองตัวทีม ผมต้องแบบเป็นแบบว่ารีบแบบผมต้องแอบเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูข้างหลังยิงผมดูข้างหลังยิง โอ้เพื่อนตายไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่เอ้ยสาวเพื่อนตายต่อคนเลยทุเรียนกับนุ่นตายนะครับ เดี๋ยวผมต้องเปิดดีก่อน คือตัวเราแม่งก็แบบเล่นยากกันอย่างนั้นเนี่ยเล่นจำบัดเดี๋ยวก็ดู เป็นคอนเทนต์ที่แบบค่อนข้างยากมากเลย มา ไม่ค่อยไม่ใช่คอนเทนต์นี่ challenge เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย มันไม่ตายภายในทีเดียวอ่ะ เห็นแล้วปะไม่เห็นเหรอไม่เห็นอย่างนี้ก็สวยดิ เรียบร้อยหมดตี้เฮ้ยเมื่อกี้ผมต่อยหัวตัวนั้นมันเข้าแค่ร้อยเดียวเองอะทุกคนมันใส่หมวกอะไรวะ โคตรอึดโอ้โหเกือบไปแล้วนะผมเกือบโดนนะครับ มานี่เลยเล็งอย่างนี้แล้วก็ปิวมาแล้วก็ ฟึบ ต่อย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 ลวงไปซะฝันดีครับน้องโซเนีย เฮ้ยโซเนียมันมาเร็วจังมันมาขี่อะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนมันมีคนอยู่ตรงนั้น มีคนอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่างยิงยิงสกิดให้หน่อยยิงยิงสกิดให้หน่อยนุ่นนุ่นเออยิงมันสกิดให้หน่อยยิงสกิดให้หน่อยเออ
วางประตูวาร์ปแล้ว
อุ้ย โอ้ย โอ้ยเราโดนแล้ว เฮ้ยเต๋อเต๋อเต๋อเจอวางนะระวังนะค่อยๆจุกค่อยๆจุกค่อยๆมาค่อยๆมามันมีหลายทางมีหลายทาง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถ้าเลือดน้อยก็เติมเลือดก่อน โอเคโอเคโอ้มันต่อยยิ่งเป็นเนินคือมันต่อยไม่โดนเลยคนดูมันเนินมันแบบไม่เท่ากันไง อุ้ย thank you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  โอเคพันยาละ เอ้ยหิวให้มันหน่อยละกัน
คนยิงอ่ะตรงแถวแถวตู้ไอ้ที่เปิดของอ่ะ
ที่เปิดของอ๋อบ้านไม้เหรอ
ใช่เดี๋ยวซื้อให้แป๊บนึง
ตรงเนินก็มีนะเมื่อกี้
พบศัตรูแล้ว
ซื้อไม่ได้ประตูวาร์ป
อุ้ยเอ้าโอ้โห มันอยู่ตรงนี้เลย
พบศัตรูแล้ว
ตรงนี้เลยมันจะดันมาหาเราแล้ว อุ้ยเราโดนข้างล่างยิงด้วยโอ้โหจบจัดเลยเอาละครับผมเราก็กลับมาโดดใหม่เป็นรอบที่สองเพราะว่าเราตายไปนะครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ศัตรูกำลังนัวกันอยู่ข้างล่างเลยขวามือนู่นนู่นนู่นระวังทิศหกสิบ เอ็น อี หกสิบ เอ็น อี มีคนเดี๋ยวทิ้งปืนก่อนท่านผู้ชมเฮ้ยหิวหิวย้ายเราหน่อยดิเราไม่มีเห็ด ลุมยิงเห็ดให้พี่หน่อย ลุมยิงเห็ดให้พี่หน่อย โอเคตอนนี้เราเห็ดเรามีร้อยหนึ่งท่านผู้ชม อ่าศัตรูมันจะโดดลงลงรถ หิวเห็ดหิวเห็ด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 ขอเห็ดขอเห็ด โอเคใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วโอเคมานี่มานี่มานี่มันมีคนอยู่คนตรงนี้ ส่งตึงส่งตึงหลังหินหลังหินหลังหิน ตัวตึงเลยตัวตึงเลยตัวเนี้ย ไอ้นี่มันตัวตึงนี่มันตัวตึง เฮ้ยหยุดมันโอ้โหมันไม่หยุด โอ้มันวิ่งหนีมันจะไปไหนวะเนี่ย ผมมีนี่ผมผมมีผมมีตัววิ่งเร็วก็ดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห อ่ะย่อย่อกันย่อเฮ้ยมันใส่หมัดมังกรเหมือนกันด้วยโอ้โหนี่ไง โดนโดนโดนเอาล่ะเอาเปล่า มีคนใส่มวยเหมือนกันว่ะ <laughs> คิมมี่ใส่หมัดใส่มวยเหมือนกันขำก่อนขำก่อน <laughs> เอาไปหนึ่งธงครับผมปึ้ง เป็นไงมันมันเท่มาจะโอ้ยมีคนมาชิบหายละชุบได้ไหมโอเคโอเค ชุบไปก่อนชุบไปก่อนโอ้ยเมาส์อย่าเพิ่งหลอนดิ เมาส์อย่าเพิ่งหลอนเมาส์อย่าเพิ่งหลอนเติมยาก่อนเติมยาก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งฮิวยาให้เรา เอาตัวเองก่อนตอนเนี้ยเอาตัวเองก่อนเดี๋ยวพันเดี๋ยวฮิวให้ สู้เลยสู้เลยเราต้องสู้แล้ว เราต้องสู้แล้ว อุ้ย มันมีสองตัวมีสองตัว เอ้ยเอ้ย เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งดีๆก่อนเล็งดีๆเล็งดีๆเออ อีกตัวนึงอีกตัวนึงเดี๋ยวเราหมัดโต้ยมันเองเดี๋ยวเราหมัดโต้ยมันเองไอตัวตึงอ่ะไอตัวตึงไอตัวตึงเอามาดิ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 ไอ้มันดึกเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยไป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 แล้วก็เดินแล้วก็เดินเอ้ยปักทองรองทองรองตีเอ้ยเอ้ย จบนะครับผมสำหรับการเล่น challenge หมัดทั้งเกมแสดงว่าต่อคู่ต่อสู้นี่ก็แบบบ้าจี้เหมือนกันนะพยายามที่จะใช้หมัดสู้กับเราเหมือน